เดี๋ยวเราไปชมกระบวนการขั้นตอนการ ทับขนมลาด้วยน้ำตาลปี๊บผสมน้ำตาลทรายตามผมมาดูนะครับบ้านเราโอโอปักใต้บ้านเรา โอโอปักใต้บ้านเรามีน้ำมีเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับมากินลาทับปักใต้บ้านเราคุณผู้ชมครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาชมกระบวนการขั้นตอนวิธีการทับลาหรือลาทับปักใต้บ้านเรานะครับ ขนมลาเกิดจากภูมิปัญญาของชาวบ้านที่นิยมทำไป ทำบุญที่วัดนะครับขนมลาแทนความหมายเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับซึ่งเป็นขนมหนึ่งในจำนวนห้าอย่างหกอย่างของประเพณีการทำบุญสารทเดือนสิบนั่นเองนะครับหลังจากนั้นแล้วนะครับ เมื่อต้องการจะเก็บรักษาขนมลาไว้นานๆก็จะ ใช้วิธีการทับลา การทับลาก็ง่ายๆนะครับคุณผู้ชมครับ ก็มีน้ำตาลทรายนะครับถ้ามีน้ำตาลโตนดนี้จะดีมากแต่ว่าทุกวันนี้ไม่ค่อยมีการทำน้ำตาลโตนดนะครับ ก็ใช้น้ำตาลทรายแทนความหวานก็แล้วกันนะครับน้ำตาลทราย ถ้าทับเยอะๆนะครับสามกิโลสองกิโลก็ใช้น้ำตาลปี๊บสักหนึ่งกิโลประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ น้ำตาลทรายสองกิโลน้ำตาลปี๊บหนึ่งกิโลรวมแล้วสามกิโล จากนั้นก็เอาไปเคี่ยวนะครับไปขึ้นไฟใส่น้ำขึ้นไฟเคี่ยวให้งวดนะครับ เคี่ยวให้งวดให้ข้น เมื่อละลายงวดแล้วนะครับก็จะยก นะครับน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บที่เคี่ยวแล้วนะครับเป็นน้ำตาลเชื่อมแล้วนะครับก็เอาให้น้ำหวานน้ำตาลที่เคี่ยวแล้วให้เย็นลงหรือให้พออุ่นๆนะครับ แล้วก็เอามาทับลา เอามาทับลานะครับเอามาทับเอามาโรยในขนมลาดังภาพที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าเย็นมากก็ไม่ดีเย็นมากแล้วน้ำตาลที่เคี่ยวแล้วมันก็จะก่อตัวแข็งนะครับต้องให้อุ่นๆอยู่ คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ หลังจากบุญสารทเดือนสิบผ่านพ้นพ้นผ่านไปแล้วนะครับส่งปู่ย่าตายายไปสู่สวรรค์ เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นแล้วลูกหลานที่อยู่ต่างจังหวัดที่อยู่กรุงเทพอยู่ที่ไหนก็สุดแล้วแต่ ที่เคยชิงเปรตที่เคยกินขนมลาขนมที่เกี่ยวข้องกับบุญสารทเดือนสิบ หลังจากบุญสารทเดือนสิบเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมครับลูกหลานที่อยู่ต่างถิ่น ที่อยู่ต่างจังหวัด ก็อยากจะกินลาทับที่แม่เคยทับให้กินสมัยเด็กๆนะครับ ลูกก็อ่อนแม่และแม่ก็ ก็จำเป็นต้องทำให้ลูกแล้วและคิดถึงลูกลูกเคยกินสมัยตอนเด็กๆพาไปวัดพาไปชิงเปรตแต่ว่าลาที่เอามาทับนี้นะครับไม่จ่ายชิงมาจากร้านเปรตนะครับนะ เพราะว่าซื้อที่ท้องตลาดโลงร้อยว่าบาท ร้อยว่าบาทนะครับขนาด บุญสารทเดือนสิบเสร็จแล้วก็ยังแพงเพราะว่ากรรมวิธีในการทำล่านี่ครับโอ้ยุ่งยาก นะครับยุ่งยากเพราะว่าเขาทำไว้ให้เปรตกินนะครับเปรตปรทัตทูปาชีวิกเปรตนิชฌามนานิกเปรตพุปปีปะเปกเปรตกาลกันจิกเปรตก็หมายถึงว่าเปรตที่ รอรับส่วนบุญส่วนกุศลจากลูกหลานที่ที่ทำบุญไปให้เปรตที่อดอยากหิวโหยตลอดเวลากินเท่าใดก็ไม่อิ่ม กินได้เฉพาะล่าอย่างเดียวคุณผู้ชมครับล่าเส้นเล็กๆปากเท้ารูเข้มพุงเท้าตุ้มนะครับทรมานมากินว่างอีอิ่มว่างอีตกทองนั่นคือความหมายของแป๊บเดียวก็ได้จานเบอเริ่มแล้วนะครับยังทานไม่ได้รออีกสองสามวันนะครับ
นี่เปรต
สองสามวันมันจะเป็นทราย นะครับเป็นทรายใสขาวน่ารับประทานมากนะครับ ก็อย่าลืมนะครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วเพื่อฝันกำลังใจมาลัยสวรรค์ที่จะมอบให้ดีเจวิเชียร ด้วงพริมช่วยกด ติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากทีเดียวครับท่านนี่คือขนมลาที่ยังเป็นแผ่นอยู่นะครับยังไม่ได้ตัดยังไม่ได้แต่งนะครับ นี่ครับบางคนก็ชอบกินเป็นแผ่นอย่างนี้แป้งนะครับแป้งน้ำหวานผมไม่กล้าทานเยอะแต่ว่าทานให้ท่านเห็นว่าขนมลา
ตามเป็นแป้ง
ก็จะออกรสหวานและก็มันๆนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตทานให้ดูนะครับ อือหือ อร่อยอืม หวานมันครับคุณผู้ชมครับ กรอบๆถ้าร้อนๆจะกรอบกว่านี้นะครับร้อนๆจะกรอบจะอร่อยกว่านี้ แต่อันนี้ก็โอเคครับคุณผู้ชมครับขออีกคำหนึ่งครับ อือหือ อร่อยมากคุณผู้ชมครับ อร่อยจริงๆไม่ใช่แกล้งโม้ไม่ใช่สมสักครู่ทานขนมลาที่ยังไม่ได้ใส่น้ำตาลยังไม่ได้ทับ
เมื่อ
นะครับอันนี้ใส่น้ำตาลแล้วนะครับขอทานแค่คำเดียวนะครับเพราะว่ามันหวานผมกลัวเบาหวานนะครับ นะครับแต่ยังไม่ถึงเวลา กำหนดที่จะทานนะครับต้องรออีก สองสาม วันเพราะว่าเหตุผลน้ำน้ำตาลเหล่านี้มันจะซึมเข้าไปในเนื้อของแป้งเนื้อของ อ่าขนมลาแล้วมันจะออกสีขาว จะออกเป็นฝอยผงสีขาวนะครับตอนนี้เพิ่งยังใหม่ๆอยู่นะครับแต่ผมจะลองทานให้คุณผู้ชมดูนะครับอยากกินแล้วใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมมาเลยมาเลย อือหือ หวานเจี๊ยบเลยเบาหวานจะมาเยี่ยมเปล่าไม่รู้ อร่อยครับคุณผู้ชมครับ ถ้าท่านอยากทานนะ หาซื้อตามท้องตลาดก็มีขายนะครับ แต่ว่าแบบนี้มันไม่ค่อยมีนะครับนี่ก็ทำแบบเฉพาะเจาะจงที่จะส่งแบบลูก อร่อยมากนะครับออกหวาน นะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับการถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้การสนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิมนะครับ บริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลขศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง แปด สามตัวแล้วก็หนึ่ง